คุณต้นครับ ถ้าเจอลมแรง สั่งยิงยังไงให้เนียน
การยิง compound ที่ถูกต้องนะครับ ตรงตาม basic นั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำสนับสนุนให้มีเรื่องของการสั่งยิงนะครับเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าเข้าใจว่าในสถานการณ์ที่เราต้องดู whatever it takes เพื่อที่จะต้อง complete shot ให้ได้ บางทีเราเจอลมแรงๆ เราแข่งทีม ประเภททีมเรายิงกัน สาม คนใช่ไหมต้องมีเรื่องของการ alternate shooting เดินวนไปวนมา ซึ่งบางทีเงี้ยมันเกิดอุปสรรคเกิดอะไรก็แล้วแต่ขึ้นนะครับทำให้นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเหลือเวลาในการยิงแค่ไม่เท่าไหร่เอง
อืม
นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยไม่สามารถใช้เทคนิคการเล็งในสไตล์เนียนๆ ชิวๆพี่นอกพี่เทาตามฟอร์มเราได้ เวลาที่เราเจอลมแรงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วในสมองตอนที่เราเล็งอยู่เราคิดถึงอะไร
ไม่อยู่ในเหลืองแล้ว เอายังไงดีว่า
อ่า ไงก็ได้ที่จะต้องให้มันอยู่ในเหลืองใช่ไหม
ใช่
อ่า ดังนั้นมันร่างกายมันจะทำการสั่งไปที่แขนซ้ายที่จะต้องพยายามเอา dot ให้อยู่ในเหลืองให้ได้โดยอัตโนมัติใช่ไหม แต่จริงๆแล้วหลักการที่มันเราจะสามารถดิวกับสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันจะมีเรื่องของการอะไร เรื่องของการอัด wall ด้านหลังให้หนักขึ้น
แน่นแล้วแน่นอีก
อ่า ใช่ คืออัดพอเราอัด wall ข้างหลังให้มันหนักขึ้นปุ๊บคราวเนี้ย ให้เราคิดได้เลยว่าประมาณว่า เอ้ย ศูนย์ที่มันเคลื่อนอยู่เนี้ย ด้วยลมหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราอัด wall หลังให้มันหนักขึ้นปุ๊บเนี่ยคราวเนี้ยมันจะเกิดแรงต้าน มันจะส่งผลทำให้แขนเราเนี่ยนิ่งขึ้น
อืม
อันนี้คือโดยหลักการเลยนะ โดยหลักการเลยนะ
basically เลย
อ่า มันก็จะทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
อ่า ดังนั้นเนี่ยพอเราจัดศูนย์เข้าไปที่เป็นที่เรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ ก็ keep tension ตรงนั้นเอาไว้ keep แรงตึงเอาไว้
อืม
สติอย่าหลุดนะครับ อย่าไปหลุดว่าเฮ้ยฉันต้อง control เรื่องของการการต้องจี้อย่างเดียวนะครับ
อืม
พอเราเล็งได้ปุ๊บ keep tension ได้แล้วปุ๊บ พอศูนย์วิ่งเข้าไปในจุดที่เราต้องการปุ๊บ ดึงไกมาข้างหลัง
ยืดอย่างนั้นเลย
ใช่
นี้
อ่า นะครับผม อ่ะคราวนี้ก็ลองดูก็ได้ครับ
<laughs>
ลองดูก็ได้
แหมมันจินตนาการยาก <laughs> มันต้องลอง
<laughs> อ่า อ่าเราจะไม่ต้องมีภาวะลมแรงอะไรนะนะครับ อืม
อย่างเงี้ย
ครับผม พยายามนะครับ อย่าลืมเรื่องของการอัด wall
อ่า
อ่า แล้วโดยเฉพาะยิ่งพอเราเปลี่ยนพฤติกรรม เราต้องเปลี่ยน เราต้องสับเทคนิค จาก จากยิงสไตล์ที่เราเคยใช้ไม่ว่าจะ surprise shot หรืออะไรก็แล้วแต่ มาเป็นการตัดสินใจยิงภายใต้ภาวะลมแรงหรือรีบยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรายิ่งต้องเพิ่ม tension ในการอัด wall เพิ่มมากขึ้น
อืมฮึ
นะครับผม
ครับ
แต่ผมมันมันไม่ได้เป็นวิธีที่ผมแนะนำให้ทำตลอดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ๆคุณยิงภายใต้ pattern ของคุณอยู่แล้วเนี่ย แล้วอยู่ๆคุณมาอัด wall เพิ่มขึ้นอย่างสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยคุณ balance คุณ balance ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วเงี้ย แล้วอยู่ๆคุณมาอัดเป็นแบบเป็น back wall แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยเพิ่มขึ้นเยอะนะ
อ่าฮะ
เออการยิงภายใต้การสภาวะบีบคั้นกับสภาวะลมแรงเนี่ยมันกินพลังงานเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ
อ่าฮะ มันเรียกว่าเหมือนลมใช้ ability พิเศษขึ้นมาใช่ไหม
<laughs> อะไรประมาณนั้น
แม่งแบบว่าโอเคจำเป็นเท่านั้นแต่แบบ
นะ ใช่
ทำบ่อยๆก็ไม่ได้
ใช่ครับผม มันเอาพูดตรงๆว่า เรายังได้ยิงอ่ะ เราอาจจะถึงมันจะไม่เข้าแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่เข้าสิบไม่เข้า X แต่มันอาจจะอยู่เก้ามันอาจจะอยู่แปด อ่าแต่มันดีกว่าการที่เราเราศูนย์เรายิงไม่ทัน อ่าลองดูคราวนี้เดี๋ยวผมจะมีการ เล่นที่อ่า simulation ว่าเป็นมีลม อ่านะครับ
<laughs>
เข้าก่อนนะ ผมเริ่มมาแล้ว เล็งสู้นะครับ โอเค
โอ้ มันก็ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่แต่ต้องจำเอาไว้ ว่าอย่าอย่าอย่าบอย
ครับ
เออรู้สึกมันตรงดีครับ ใช่ครับ
อืม ครับผม
มันคลีนดี
ก็หวังว่าที่แนะนำไปวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมคุณต้นวรพจน์ดวงเจริญนะครับ ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการยิงธนูครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วตินมีอีกประเด็นหนึ่ง
ครับผม
เออแล้วถ้าเป็น bad tension อะ